หว่านข้าวครับมื้อนี้ ตอนนี้ไถกบอยู่ครับ ไฮ่นี่ เพิ่นไถกบให้ เพิ่นพาลงหว่านแล้วครับ พาลงหว่านแล้วพุ่นละ บัดนี้สิพามาผสมข้าวเด้อบัดนี้เด้อ เอาปุ๋ยกับไอ้ข้าวผสมกันเลยครับพี่น้อง เห็นไหม ผสมกันแล้วก็หว่านไปเทื่อเดียวให้มันแล้วเลยครับพี่น้อง บ่ยากครับ บ่ต้องมาหว่านซ้ำอีกทีหนึ่ง สิหว่านอีกทีหนึ่งพุ่นล่ะครับ ข้าวขึ้นประมาณสัก ประมาณเข่านะครับ ประมาณนี้แหละ เพิ่นก็สิแหละ ถ้าฝนมาน้ำขังจักหน่อย เพิ่นก็จะปุ๋ยไปไล่อีกทีหนึ่งพุ่นล่ะครับ อันนี้คือเล่ารอบเดียว รอบเดียวจบเลยฮะ แล้วก็ฉีดยาคุมหญ้าไว้ครับพี่น้อง แผนกฉีดยาคุมหญ้าเพิ่นจะไล่ฉีดนำก้น แผนกไถก็สิไถ แผนกหว่านก็สิหว่านก่อน อันนี้แผนกผสมครับ ผสมปุ๋ยกับข้าวปลูกนะครับ ผสม